ต้มหน่อไม้ก่อนนะครับสัก30นาทีนะครับ หน่อไม้สดๆมาจากบ้านนะครับวันนี้พรุ่งนี้อาจจะเป็นแบบว่าซุปหน่อไม้แซ่บๆให้พี่น้องได้ชิมกันนะครับ สูตรวิไชย พาเพลินครับพี่น้องซุปหน่อไม้ ถ้าน้องใส่ไม้ไปให้เก็บ ใบยานางแล้ว ใบยานางนะครับเดี๋ยวตอนนี้ต้มมัน ออกเอาความขมออกก่อนนะครับเพราะหน่อไม้เฮานี่กันว่าต้มออกมันจะมีความขมจักหน่อยถ้าต้มออกมันจืดจักหน่อยนะครับ ภาษาอีสานก็เรียกว่าให้มันจืดให้มัน ไม่มีความขมอ่ะนะครับ อ่ะให้ต้มไปก่อนนะครับสักแป๊บนึง นี่ ต้มกันไว้แล้วเรียบร้อย ซุปหน่อไม้ครับเบิ่งเครื่องเคียงของเรา เครื่องเคียงใบสะระแหน่ หอมผักชีไปเรื่อยหอมเปรย์นะครับบ้านเราก็คือหอมเปรย์ ต้นหอมธรรมดาผักแพรว ผักไผ่นะครับว่านะครับ เห็นบ่ สะระแหน่สามสี่อย่างใส่แซ่บๆนี่ที่ต้มไป ที่เก็บกับดองใส่มาเมื่อวานนี่นะครับ น้ำยานาง น้ำยานางยังบ่ขุ่นปานใดก็บ่เป็นหยังนะครับผมพอดีแหละเขาจะว่าต้มพอดีพอดีครับผมต้มเรียบร้อย ไปแล้ว เอาเป็นเมนูการซุปกันบัดนี้ ครับเนาะ มาติดตามครับขั้นตอนการเฮ็ดกับนี่ ขั่วงานะครับเนาะ ขั่วงา มีงาหอมนะครับใส่กับซุปหน่อไม้ที่เข้ากัน สูตรอีสานเป็นจั่งซี้ครับสูตรอีสานบ้านเรา มีขั่วงา ก็ ขั่วงาแล้วก็มีถั่วลิสงจักหน่อยมันมันนะครับใส่ถั่วสักหน่อยนะครับให้มันหอมมันๆนะครับมันๆตามด้วยถั่วนะครับ ทำพอหยาบๆครับผมใส่ถั่วเนี่ยใส่ซุปหน่อไม้ ตำหยาบๆ ความแซ่บความมันจะตามมานะครับ แล้วสูตรอีสานก็ใส่สีละนะครับเนาะ เราก็ เริ่มขั้นตอนแล้วนะครับ มีพริกใส่นะครับ พริก คันเราบ่เผ็ดเราก็จั่งเอา พริกผงใส่อีกครับพี่น้อง ก็ตำพริกกัน โคกาเนี่ยเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ ใส่พริกลงไป ใส่หน่อไม้ที่ต้มไว้นะครับ โอ้ต้มพอดีพอดี นะครับ ใส่หน่อไม้ที่ต้มไว้นะครับ สูตรซุปง่ายๆครับพี่น้องซุป หน่อไม้นี่ เลยนะครับเต็มโคกอัดเนี่ย การอูหน่อไม้หรือต้มหน่อไม้นี่เราอูใส่น้ำยานางนะครับ ใส่น้ำย่านาง ก็ใส่เครื่องเคียงกับน้ำปลาร้านะครับให้มันหอมนะครับ น้ำอูนี่บ่ถิ่มเลยครับกินได้พร้อมสดร้อนๆ แล้วก็จังตำเครื่องสักหน่อยใส่เครื่องปรุงเข้าไป นะครับ ครับผม เริ่มขั้นตอนนะครับเบิ่งผักเครื่องเคียงเฮาโอ้ยอาญาเลยบัดนี้ ก็มีผักสะระแหน่เฮานี่ล่ะผักสะแหน่ผักไผ่ผักแพรวนะครับใบหอมเปรย์ หอมเปรย์ก็คือ ผักชีใบเลื่อยนะครับต้นหอมธรรมดาเฮานะครับโอเคครับผมเริ่มทำกันซุปเลย นี่ เริ่มขั้นตอน นี่เป็นเมนูซุปหน่อไม้ครับแซ่บๆเมื่อวานนี้ พาน้องสายไหมไปหาเก็บ ใบยะนางมาต้มซุปใส่ นะครับ ใส่หอมลงไป สุดแซ่บสุดนัวคั่วดิมปลาเฮาพี่น้อง เลย ใส่หอมแป๊บนึงครับพี่น้อง ผักงามงามผักกับ สดแต่ผักสะระแหน่นี่แหละ งามครับ ใส่หอมลงไป ซุปหน่อไม้อีสานครับพี่น้อง ใส่หอมไปซ้ำๆย่างกันแหละนะครับตอนนั้นเป็นผักกับออก ครับโอ้ย นี่ แป้งนัวลงไปนี่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหน่อยคือเก่า ชูรสนะครับ โอ้แซ่บครับเห็นแต่ผักกับก็สุดยอดแล้วพี่น้อง เอาธรรมดาก็ อูหน่อไม้นี่เขาใส่พริกสดนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเพื่อบริษัทดอกผมเอาสูตร ใส่เหนียวใส่ พริกผงนะครับพริกขั่วเฮานี่แหละขั่วใหม่ๆหอมๆนะครับ ใส่นะครับ โอ้แต่แซ่บครับ โอ้หอมหอมหอมนะครับหอมงานะครับ ผมใส่งาพร้อมใส่ถั่วลิสงจักหน่อย สูตรอีสานที่ใส่ถั่วลิสงซะ แต่อันจริงๆมันนี่ ซุปนี่ มันต้องมี ผักแป้นนะครับผักแป้นอีสานเฮานี่ล่ะนะครับ บ่ ผักแป้นอีสาน จะใส่เข้ามันอาซีมไปดิก็ได้ซีมก็ได้โอ้ย โอ้หอมแซ่บ แซ่บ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  นี่เลย โอเคครับผมซุปหน่อไม้แซ่บๆนะครับ สุด ไม่ใช่พาเพลิน จะแซ่บครับพี่น้องนี่ ซุปหน่อไม้ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับเห็นป่ะ เต็มจานอะเนี่ยบาดนี่ แต่งหน้าตาเลยบาดพี่น้องไป ซุปหน่อไม้ เลยแก้ว นี่ปรุงผักเยอะๆครับพี่น้อง นี่หน้าตาเพิ่น หอมใบเลื่อยผักชีใบเลื่อยนะครับ ผักแพรว นี่ ยอดครับพี่น้อง อีสานอีสานเฮาเด็ดใส่สีเลย ผักแพรวเฮา เขาไปต้นเลยผักแพรว นี่ ผักแพรวนี่คือผักไผ่เฮานี่แหละพี่น้อง ผักไผ่ ผักไผ่ นี่ นี่สุดยอดพี่น้อง จะเสียบครับไป ซุปหน่อไม้สูตรวิไชย พาเพลินพี่น้อง นี่นะแค่หน้าตาแซ่บๆโอเคครับผมนะ